กดติดตามมา ไป ไป ไปไปเลยด้วย เฮ้ยแกนะนี่แกจะมาแย่งบล็อกยาของฉันอย่างนั้นเหรอเฮ้ยจะไม่ยอมให้แกแย่งบล็อกยาของฉันไม่ได้หรอกนะนี่มันของลูกชายฉันแกรู้ไหมถ้าแกอยากจะได้บล็อกยานี้แหละก็ต้องข้ามศพฉันไปก่อนจะไม่ให้หรอกนะมันมีอันเดียวเท่านั้นแหละที่มี
เอาเชียเฮ้ยยืนเฉยๆก็ฆ่าได้อย่างนั้นเหรอเนี่ยสุดยอดไปเลยเนี่ยโอ้โหเก็บคิวเก็บแต้มอุ้ยอุ้ยอุ้ยสุดยอดไปเลย MVP เฉยเลยเนี่ยเอ๊ะแทงแทงแทง เออไปแค่ Enderman แท้
ในเกมอะเมื่อกี้เป็นของฉันนี่แก
ๆเฮ้ยรู้ทัน
ยังไม่ทันได้แก้แค้นเลย
โย พวกปีศาจจะต้องตายให้หมดจ้าที่เหลือก็แค่ลูกมันสินะฉันจะจัดการลูกมันเดี๋ยวนี้แหละฉันจะไม่ยอมให้แกหนีไปได้หรอกนะเจ้า Enderman จิ๋ว
ใครจะยอมให้แกจับง่ายๆเล่าเลยจะโดนแกจับแล้วก็จะต้องตุยแน่ๆเลยเฮ้ยแกจะเอา Ender Pearl ไปทำอะไรน่ะเฮ้ยจะเอาไปสู้กับ Ender Dragon เหรอแล้วทำไมต้องมาฆ่าฉันด้วยล่ะเฮ้ยฉันจะไม่มี item แบบนั้นให้แกหรอกนะ
ขอโทษนะครับหมดเวลาเข้าชนของที่นี่แล้วนะครับผมคือ Apple Minecraft นะครับผม <laughs> กลับโลกของคุณได้แล้วเนี่ยเอากลับก็กลับ
เฮ้ยเซ็งเลย เฮ้ยแกฆ่าพ่อครับแม่ฉันพ่อครับแม่ครับผมจะต้องล้างแค้นให้ได้
อย่างเงี้ยครับผมเคยมีเจอครับวันนี้ผมได้ปลูกผักปลูกข้างออกเอาไว้นะครับเอานะครับน้องๆนะครับท่านผู้ชมนะครับผักของผมสดทุกอันเลยนะครับผมจะร้อยขายแล้วนะครับเนี่ยครับผักของผมนะครับสดทุกอันเลยนะครับผมนะปลูกจากขี้ของผมเองนะครับอร่อยสดๆนะครับ
อุ้ยผักที่นี่ดูสดจังเลยอะยำยำยำลาปากกูแล้วเว้ยเอ้ยดีเอ้ยแขนขาดเฮ้ยเอ้ยได้แครอทมาแล้ว เอ้ยมีมันด้วยมีมันเฮ้ยเอ้ยมีอะไรจะลิดิดเหรอเขาเรียกว่าลิดิดใช่ไหมเอ้ยมันม่วงหรือเปล่าไม่รู้จักไหมถอยมาก่อนเอ้ยขอหน่อยนะครับเอออยากกินมากเลย
ยังไม่ได้
กินเฟรนช์ฟรายมานานแล้วเนี่ย
อ๋อมาได้หรอครับผักอันนี้ผมปลูกมาเป็น10 ปีแล้วนี่ผมจะไม่ให้คุณได้ยังไงอ่ะผมอุตส่าห์ปลูกขึ้นมาด้วยน้ำคักน้ำมาของผมไง
เออโอเคจะเข้าใจแล้วไม่เอาก็ได้ไม่เอาก็ได้ไอ้แปลงผักก็
ใช่แบบนั้นแหละกลับบ้านไปดูดนมหมาแกนะไป ไม่ได้นะแกจะทำแบบนี้ไม่ได้นะแกจะเอาTNT มาวางแบบนี้ไม่ได้ผมว่ามันอันตรายนะเข้าใจไหม
เฮ้ยก็แกไม่แปลงผักฉันเลยอะไม่จะกินผักแม้แต่นิดเดียวจะล้างแค้นแกดูดีทีโง่ๆนี่แหละเอ้ย
เจ้าบ้านี่แกจะทำเราตัวหากันหมดไหมอย่านะเว้ย
เสียงอะไรเนี่ยกำลังเวฟข้าวกินเลย
เสียงอะไรวะเนี่ยเฮ้ยกำลังนอนอยู่เลยเฮ้ยอะไรเนี่ยฮ่าฉัน get แล้วไว้เพื่อน TNT นี่เองไม่ต้องเป็นห่วงไปแค่ TNT TNT <laughs> เอาเวรแล้วลืมไปสงสัยต้องสร้าง world ใหม่แล้วสิทองดูนี่ดิบล็อกมันมีหน้าด้วยน่ารักจังเลยอะขอขุดกลับบ้านได้ไหมเนี่ยเอ้ยฉันอยากได้บล็อกนี้อะบล็อกหินนะเอ้ยอยากจะได้อยากจะได้งอแงแล้วเนี่ยเอ้ยขอได้ไหมอะ
อุ้ย โถ่เอ้ยพูดมันก็เลือกสักอันสิเอ้ยฉันอยากได้บล็อกหินนะเอ้ยแล้วก็เอาบล็อกดินไปสิไอ้พูดฉันจะเอาอันนี้ฉันจะเอาอันนี้อย่างงอแงสิ แขนขาดเลยอะเห็นไหมเนี่ย
ใช่ใช่ใช่แบ่งกันซะสิ <laughs> เพราะบล็อกดินเป็นของฉันยังไงล่ะ
เอ้ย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 
เอ้ ตีเลยเฮ้ย
หัว
เจ้าข้าวโพดต่อไปก็เจ้าฟักทองเอ้ยมานี่เลย <laughs> หนาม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 กินให้หมด
โอ้ยเจ็บจังเล ย
<laughs> หัวมันจะไม่กินมันเค็ม
ทำไมไม่มีใครอยากได้ฉันบ้างเลยอ่ะตอนนี้ฉันเป็นบล็อกหินนะเนี่ยว้า
นั่นก็เป็นเพราะว่าแกไม่มีสีสันยังไงล่ะแถมแกขุดยากอีกต่างหาก
ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเริ่มหิวแล้วเนี่ยอย่างนี้ต้องหาอะไรแกงเจอหมูแล้วเสกหัวไหลวันนี้แหละจะทำหมูเป้งไงตากหัวหมูค่ะไง
หมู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 
อะไรกันเนี่ย นี่แกมาผลักดาบฉันตกเลยอย่างนั้นเหรอเนี่ยอย่างนี้แกต้องโดนเอาไปทำสเต็กเนื้อแล้ว
หมูหมูหมู
นี่กำลังไปเลยวิชาหัวแหลกไปไงล่ะ
เหม็นตีน เอ้ยอย่างนี้ต้องระเบิดแล้วเลยไม่ได้แล้วเอ้ยระเบิดเลยเหม็นมาก
ไอ้ยา เสร็จข้าละไอ้เจ้า
เอ้ ย
creeper
เอ้ย
ไอ้นี่พวกเดียวกันข้าก็ไม่เว้น
โอ้ยโอ้โห
ไอ้สับแหลกเลย มันจริงๆมันจริง
เฮ้ยนี่แกทำอะไร creeper จังนะฉันจะไม่ให้อภัยแกเด็ดขาดเลยตายซะ ยา
จุกอย่างแรง I believe I can fly เฮ้ยสักที่ไหนกันเล่าข้าวาร์ปได้ด้วยไอ้นี่ดมกลิ่นปากเข้าไปไอ้กินปาก ไม่ได้แปรงฟันมา10 ปี
เฮ้ย
บวกอีก20ด้วยดื้อด้านนักใช่ไหมดีจับตัวเหวี่ยงเลย
ว้าวนี่เรากำลังจะไป The End กันอย่างนั้นเหรอเนี่ยโอ้ยดีใจจริงๆเลยเนี่ยเอ้ยกำลังจะไป The End นี่ใส่ Ender Pearl อะไรมั่วๆหมดนี่ใส่เข้าไปเราจะได้ไปกันสักทีโอ้ยจะได้ไปฆ่า Ender Dragon
ใช่แล้วใช่แล้วใช่แล้วเฮ้ยอยากจะไปฆ่า Ender Dragon มากเลยอะตอนนี้ฉันพร้อมบวกแล้วเอ้ย โดนดูดเข้าไปแล้วว้าว โอเคนะตามแผนเดี๋ยวฉันจะบินขึ้นไปทำลาย star ของ Ender Dragon ก่อนที่มอบพลังให้ Ender Dragon น่ะพลังมันจะได้ลดลงไปบ้างยังไงล่ะงั้นนายจัดการ Enderman ไปก่อนนะโอเคไหม
เฮ้ยสั่งมากจริงๆแล้วเนี่ยทำอย่างกับเป็นแม่ฉันเลยอ่ะเอ้ยตายซะ Enderman เอ้ยนี่ตัดตัวขาดได้หมดอุ้ยไล่เป็นซาชิมิเลยอ่ะเฮ้ยไม่ใช่เวลาของกิน
งั้นก็ฉันไปก่อนละกันนะโอ้ยนึกว่าจะไม่เก่งที่ไหนได้ไม่โคตรเก่งเลยนี่หว่าเจ้านี่เฮ้ยเนี่ยอะไรเนี่ยเฮ้ย star Ender Dragon ไงเจอแล้วเฮ้ยถ้าไม่ตายรำดาบมรณะนี
สำเร็จแล้ว
่
ยาวดาบฉันไปกินไส้เจ้าพวก Enderman นี่ตีหมดเลยนี่ไอ้นี่
โอ้ยไฟไหม้ด้วยเกือบไปแล้วไอ้นี่เป็นไงบักแตงโมเบอร์เซิร์ก ดาบโคตรโดดเลยเนี่ยดาบของการ์ดเอามายอมอุ้ยไฟไหม้เต็มเลยเนี่ยนี่สินะที่มาของคำว่าตัดไฟตั้งแต่ต้นลมนี่ตัดได้หมดเลยนี่ตัดไฟนี่ไอ้สับแหลก
โอ้
เอ้ยนี่
เฮ้ เฮ้ยเมื่อกี้หมอจะได้ยินเสียงบักแตงโมด้วยเฮ้ยนั่นบักแตงโมใช่ไหมอ่ะพวกเราจะได้ไปอิสระแล้วเย่เย่เย่บักแตงโมมาแล้วแน่นอน
หูแว่วหรือเปล่าไอ้ทองฉันว่าบักแตงโมไม่น่าจะมาถึงนี่ได้หรอกนะนั่นไงเรือมาจริงๆด้วย
จริงด้วยจริงด้วย
เย้ มาช่วยแล้วเฮ้ยโดนไฟไหม้ด้วยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทุลักทุเลมากเฮ้ยเตะขา Enderman ก่อนมาขวางทำไมเนี่ยเฮ้ยย่านี่ใช้ดาบแทงเลย
โดนไฟไหม้โดนไฟไหม้ โถ่แล้วจะเอาไฟมาด้วยทำไมเราไอ้พวกเราตายแล้วเนี่ยไหม
เฮ้ยใช่แล้วใช่แล้วผมเพื่อนแกแท้ๆเลยเนี่ย
เฮ้ยหน่อยแน่มาว่าบักแตงโมเพื่อนฉันไอ้
เออ เฮ้ยย่า
โอ้ยไม่เป็นแรง
ย่าโอ้ไม่นะเพื่อนๆไม่ไฟไหม้หมดแล้วนี่ฉันยังไม่ได้ถวายเลยเนี่ยเฮ้ยเพื่อนตายหมดแล้วไม่ เอามี Enderman เฮ้ยฉันเหยียบ Enderman อยู่
นี่คือแผนของว่ายังไงล่ะว่าเป็นคนเอาทุกคนมาถวายเองแหละต่อจากนี้วัวคือแบทแมนแล้ว อัศวินแห่งรักติดกลางรู้จักไหมเฮ้ยไม่ใช่ด้วยแสงอย่างเดียวเราจะนำทางขึ้นไปเอง
เฮ้ยคนทรยศไอ้แอปเปิ้ลทรยศไอ้แอปเปิ้ลเลวแกนี่มันเลวจริงๆไอ้นี่จะเหยียบขาจะไปถึงไหนเนี่ย
พวกเจ้าแพ้แล้วเหรอนะ อย่ามาเนี่ยเจ้าแอปเปิ้ลแกยังไม่ได้ถวายอะไรฉันเลยไอ้คนที่ถวายคือบักแตงโมต่างหากเอ้ยเอาไปกินส่วนไอ้เจ้าเขียวนั่นน่ะจะก้มหัวไปถึงเมื่อไหร่กันเลย
ไอ้ยา
เอาไปกินไอ้ก้มหัวอยู่นั่นแหละ
เฮ้ยขอโทษนะครับพอดีผมเล่น speedrun อยู่เฮ้ย
ฉันจะจัดการแกเดี๋ยวนี้แหละไอ้บักแตงโม เพื่อนแกบอกฉันมาหมดแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ้าวยา
จัดการแกเดี๋ยวนี้แหละไอ้เอาไปกินไอ้งำงำเฮ้ยนี่มันอะไรเนี่ย เฮ้ยไปเตียงอยู่ที่นี่ได้อย่างไร นี่แค่เตียงอะไรนะเนี่ยมันจบแล้วเหรอ
เฮ้ยพลังก็ไม่มี เฮ้ยพวกแกนะรีบไปจัดการบักแตงโมซะแต่พวกแกจัดการได้ข้าจะมอบพลังอันมหาศาลให้พวกแกเหมือนที่ข้าเป็นอยู่ตอนนี้ไงล่ะ นี่ moonwalk เป็นไมเคิลแจ็คสันเลยอาจจะ walking อาจจะ walking โอ้รับทราบครับผมนายท่านผมจะทำให้นายท่านภูมิใจเองนะครับผม พวกแกรู้จัก ATT 303น้อยเกินไปแล้วดูเคียวของฉันสีโคตรใหญ่เลย
เฮ้ยเซ็นไปครับข้างหน้าครับเซ็นไป
แหวน เด็กแว้นมาแล้วรอบที่สองอย่า ไอ้
นี่เหยียบหน้าเลยไอ้บอกกายี่บอกกายี่
เฮ้ยพลังเวทน้ำแข็งยา
สุดยอดไปเลยแต่มันยังไม่สะใจเลยอ่ะนี่ต้องแบบอย่างงี้นี่บดเหมือนซอสสตรอเบอรี่เลยอุ้ยได้กินจริงเลยแยมสตรอเบอรี่นี่มันอะไรกันเนี่ยอุ้ยนี่คือพรที่
อุ้ย
Ender Dragon ให้ฉันมาอย่างนั้นเหรอเนี่ยอุ้ยสุดยอดไปเลยเด้อตายซะจ้า
เอ็น เฮ้ย
นี่แทงเลยนี่ดาบ berserk ไอ้ดาบโคตรใหญ่โย่
หน่อยได้แก
เอ้ยนี่มันยังน้อยไปโย่โดดขึ้นมาแล้วอย่า ไอ้แทงขาเลย นี่แล้วก็ตัดหำเลย
ชิบหายแล้วไงพลังหมดแล้ว
ทำข้าไม่แสบมากเลยนะเฮ้ย
เฮ้ย
อ้าวไอ้แกเป็นใครกันเนี่ย
ฉันก็คือฟิกเกอร์ยังไงล่ะ
ไอ้ยา ไง ไงไง
เฮ้ย
ไงไง
ฟิกเกอร์คือ
เฮ้ยข้าจะเหวี่ยงแกเลยนี่แหละจะเคลื่องไปที่อื่นไกลๆเลยอย่า จะให้แกเจ็บตัวมากที่สุดอย่า
เฮ้ยสู้ไม่ได้เลยแกเอานี่ไปซะไอ้นาฬิกาอัลติเมทริกไอ้หวังว่ามันคงจะช่วยนายได้นะ
คุณฟิก โอ้ว้าวนี่มันคืออะไรกันเนี่ยเฮ้ยฉันไม่เคยใช้พลังแบบนี้มาก่อนเลยต้องลองแล้วย่า โอ้ยโอ้ยมีเขางอกออกมาด้วยโอ้ยนึกว่าจะเป็นควายซะแล้วโอ้โหนี่อะไรเนี่ยโอ้งอกออกมาจากตัวด้วยโอ้ว่ามาสี่แขนย่า Ultimate Figure เฮ้ยข้าทำแกไปได้ขนาดนั้นทำไมยังกลับมาได้อยู่ล่ะย่านี่หมัด Enderman สี่แขนย่า เฮ้ยเฮ้ยแกทำอะไรกับข้าเนี่ยเฮ้ยกัดมือข้าเลยก็เหรอเฮ้ยปล่อยข้าด้วยเฮ้ยจะวาร์ปก็วาร์ปหนีไม่ได้
เฮ้ย เฮ้ย เย้ เย้
มือข้า
มันเขี้ยวเลย
มันกัดใจเลยเฮ้ยปล่อยนะเว้ยเฮ้ยอย่าไม่ปล่อยมันกันเว้ยเฮ้ยแกไม่ปล่อยข้าข้าก็ไม่ปล่อยแก
โอ้ โห
ปากเหม็น
หน่อยได้แกเฮ้ยมาหามาก่อนกินปากมันเป็นใส่ฉันเลย เฮ้ยแต่ไม่แกอย่างนี้ต้องเจอพลังคลื่นเสียงทำลายหูจ้า
หยุดนะเว้ย มันทำลายหูข้าแตกหมดแล้ว เฮ้ยแต่ข้าไม่ยอมแพ้แกหรอกนะเว้ยเฮ้ยข้าจะด่าแกด้วยความแพ้ข้าให้ได้
จริงๆนี่คือแผนของฉันต่างหากแล้ว ฉันเปิด creative mode พวกแกรู้ไหมเนี่ยฉันถึงไม่ตายยังไงล่ะไม่ได้เกลียนคนสนุกจริงๆเลยเนี่ย
เฮ้
แกกินได้บักแตงโมจะทำไมพวกเราเป็นแบบนี้ฉันต้องกลายเป็นแบบนี้เลยไหมเนี่ยจะเคยพูดนะเอาไปกินซะ จำแน่ๆ
ลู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 ขุดแร่ดีกว่าขุดแร่เก็บแร่เก็บท่าดีกว่าลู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 เก็บแร่เก็บแร่การสร้างเมืองคืองานของเราเอ้ยเดี๋ยวอะไรเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยนี่มันที่ไหนกันเนี่ยโอ้ยฉันไม่เคยเห็นมาก่อนเลยเนี่ยโอ้ยมีควันระเบิดอะไรเต็มไปหมดเลยอ่ะโอ้ยสวยเหมือนกันนะเนี่ยโอ้ ขอโทษด้วยนะเนี่ยอะไรเนี่ยโอ้ยมีคนตายอยู่ตรงนี้ด้วยงั้นฉันไปก่อนละกันนะไม่ยุ่งดีกว่าไม่ยุ่งดีกว่าหนีดีกว่าโอ้โหไปก่อนนะเจ้าเบเบ้